อยากรู้ไหมครับว่าหอถังสูงเนี่ยที่เราเห็นกันตามหมู่บ้านเนี่ย เขาทำงานกันยังไง ข้างใต้หอถังสูงเนี่ยฐานรากของเขาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าดินของเราเนี่ย มีความแข็งนะครับมีความแข็งเนี่ย ฐานรากนะครับของหอถังสูงเนี่ยตัวหอถังสูงเนี่ย จะเชื่อมด้วยโบนะครับโบเนี่ยจะมีโบอยู่นะครับแล้วก็เชื่อม ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็ก ด้านล่างนี่ก็จะเป็นตอหม้อนะครับทีนี้ไอ้ตรงตอหม้อเนี่ยก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับเป็นฐานรากแผ่ นะเป็นฐานรากแผ่ กรณีฐานรากแผ่ก็คือดินตรงนี้รับน้ำหนักได้10 ตันต่อตารางเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดินเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นดินอ่อนนะครับเราก็ต้องทำเสาเข็มตอกนะครับเสาเข็มตอกเนี่ยเราก็ทำต่อลงมานะครับเสาเข็ม เราก็ตอกเสาเข็มลงมาตัวเสาเข็มเนี่ยปลายของเสาเข็มเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ที่ชั้น N ที่เราเรียกว่า SPT นะครับ SPT N เท่ากับ อย่างต่ำนะครับควรจะ N เท่ากับ30นะครับ
มาดูระบบประปานะครับเริ่มจากเราปั๊มน้ำประปาจากตัว submerse นะครับเป็นบ่อบาดาลฉีดสารเคมีนะครับเพื่อทำให้ตกตะกอนในถังตกตะกอนจากถังตกตะกอนนะครับก็ไปเก็บในถังเก็บน้ำใสจากถังเก็บน้ำใสก็ใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับอัดน้ำเข้ากับถังกรองนะครับผ่านทรายกรองแล้วก็คาร์บอนดับกลิ่นแล้วก็ขึ้นหอถังสูงแล้วก็จ่าย
ใครว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ